Branding แล้วก็ ขายเรื่องของระบบต่างๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสามองค์ประกอบ ในส่วนของเกสนะฮะ เราย้อนมาดูในส่วนของของประธานแล้วแล้วกันเมื่อวานนี้โอ้โหไฮไลท์มากนะครับมีการเอา ผลวิจัยทั้งส่วนตัว ทั้งหยงเหิงเนี่ยเอามา แชร์ให้กับ สมาชิกได้รับทราบ ก่อนอื่นท่านได้บอกถึง ทำไมคนกลัวสถานการณ์นี้กลัวเพราะว่า หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่รู้จักมันจริงอะไรที่เราไม่รู้จักเรากลัวเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าเราถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว เราบอกตัวเองว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ ทำไมผู้คนถึงได้ได้กลัวมันนัก ก็ทำความเข้าใจกับมัน นะทำความเข้าใจกับมันถ้าใคร เอ่อเคยฟังคลิปที่ท่านประธานได้ อินเสิร์ตเข้ามาในวันที่ ในวันที่ท่านไลฟ์ครั้งแรก ครั้งที่สองครั้งแรกท่านไลฟ์ที่บ้านครั้งที่สองที่ท่านไลฟ์ที่ที่สำนักงานใหญ่นะจะเห็นว่าท่านได้ insert คลิปตัวนั้นมาซึ่งซึ่งผมก็มีแชร์ไว้ใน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 เฟซของผมเองลองลองลองไปดูที่เป็นผู้หญิงพูดอ่ะ นางพูดได้ดีอ่ะนางพูดได้ได้เคลียร์ฟังแล้วเคลียร์แล้วมันแล้วมันก็ไม่มีอะไร หวาดระแวงเลยนางพูดถึงว่า จริงๆมันก็คือเชื้อหวัดตัวหนึ่งนี่แหละที่สามารถเข้าสู่ร่างกายเราเราได้ นะครับจากการสัมผัสจากการใกล้ชิดอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ หลายคนอาจจะ ไม่ได้เข้าใจ เพราะไปคิดว่าติดก็คือติด ติดก็คือตายติดก็คือต้องรักษา ถ้ารักษาไม่ไหวก็คือตาย แต่จริงๆในความเป็นจริงเนี่ยมันสามารถนะครับสามารถที่จะ ใช้ กลไกของร่างกายเรานี่แหละ นะในการจัดการกับมันได้ จัดการกับมันได้ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่ามันเข้ามาแล้วมันมันจะต้องเข้ามาและขยายตัวทุกทุกคนไป อย่างผมยกตัวอย่างว่าอย่างสนามมวยเนี่ยสนามมวย มีคนอยู่ในนั้นถึงห้าร้อยคนแล้วอยู่นานนะครับสนามมวยต่อยกันทีนี่ สามสี่ชั่วโมงเลยแล้วก็เปิดแอร์ เกิดการตะโกนต่อรองกัน ห้าต่อหนึ่งสิบต่อหนึ่งก็ต้องตะโกนต้องตะเบงนี้ พอเชื้อมันกระจายมันก็ กลายเป็นว่ามันก็ฟุ้งเลยฟุ้งแล้ว ผมว่าในห้าร้อยคนเนี่ยสุ่มเสี่ยงติดทั้งหมดแหละ แต่ทำไมมันป่วยไม่ถึง ก็มันมีบางคนที่รับเชื้อก็จริงแต่สามารถ ขจัดมันออกไปได้ นะโดยอะไรล่ะในคลิปก็อธิบายชัดเจนว่า ร่างกายเรามันมีสองด่าน ด่านแรกในพลทหาร พลทหารเนี่ยจะเป็นตัวสกัดก่อนอันดับแรกแต่พลทหารนี่มันมันก็มีข้อจำกัดว่ามันมีพลังที่ที่น้อยมันก็สกัดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว แม่ทัพใหญ่จริงๆมันของมันเนี่ยคือคือ เอ็น เค cell อ่าที่จะ เข้ามาจำกัดไม่ว่าจะไปหลบอยู่ซอกหลืบไหนนะ ถ้า เอ็น เค cell มันแข็งแรงเนี่ยมันเข้าไปจัดการเลย เซลล์นั้นเซลล์แปลกปลอมเขาเรียกว่าเซลล์แปลกปลอม คือเวลาโควิดมันเข้าสู่ร่างกายเรามันก็จะไปฝังตัวอยู่ในเซลล์เซลล์ปอด นะมันก็อยู่ลำคอก่อนอย่างที่เขาว่ากันถ้าเราสามารถ ดื่มน้ำอุ่นได้นะมันก็มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ มันก็เข้าไปสู่ปอด พอมันเข้าไปสู่ปอดมันก็ไปฝังตัวเข้าไปในเซลล์ปอด นะมันก็เปลี่ยนเซลล์นั้นเปลี่ยนโครงสร้างเซลล์นั้นให้เป็นเซลล์ เซลล์โควิดนี่แหละ พอไอ้เจ้า เอ็น เค เซลล์มันเจอมันก็ มันก็เข้ามาจัดการเพราะว่ามันมันรู้เลยมันมองออกเลยว่านี่ไม่ใช่เซลล์ปกติ แต่มันจัดการนี่มันไม่ได้ฆ่านะ มันไปทำลายให้เซลล์เนี่ยทำลายตัวเอง อ่ามันไปทำลายให้เซลล์เนี่ยทำลายตัวเอง แล้วก็ย่อยสลายไปย่อยสลายไป อันนี้คือสิ่งที่ ท่านประธานได้พูดให้เราตระหนักว่าเฮ้ย ร่างกายเรามันมันสามารถนะที่จะ ทำลายสิ่งเหล่านี้ออกไปได้นะครับ แต่คราวนี้พอเราบอกว่าร่างกายเราสามารถทำลายสิ่งเหล่านี้ออกไปได้แล้วเนี่ย มันอยู่ที่ว่า ร่างกายเราแข็งแรงจริงป่ะล่ะ เออ คือถ้าเราแข็งแรงจริงมันก็ช่วยได้ แต่มันอย่างนี้ครับ ไอ้ภูมิต้านทานเนี่ยถ้าเราเป็นเด็กมันแข็งแรง ช่วยด้วยยิ่งวัยช่วงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยช่วงวัยรุ่นสิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แข็งแรงมากจะสังเกตว่า ยอดผู้เสียชีวิตถ้าถ้านับกันจริงๆคนในวัยนี้จะไม่ค่อยมี เพราะว่ามีภูมิต้านทานที่ดีนะครับที่จะสามารถขจัดสิ่งเหล่านี้ออกจากร่างกายได้ พอเป็นอย่างนี้ปั๊บก็แสดงว่า มันมีมันมีตัวแปรมันมีตัวแปรในเรื่องของ เอ็น เค cell ก็คือถ้าอายุมากขึ้น ตัว เอ็น เค cell มันก็จะน้อยลง นะครับมันก็จะน้อยลง แล้วท่านประธานได้เอาเอาตัวเองนะเอาตัวท่านเองเนี่ยไป ไปตรวจ ซึ่ง ผมจำได้เลยนะว่าท่านเคยบอกไว้ว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ย น่าจะประมาณ แปดหมื่น เอ่อ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่นนี่แหละอยู่อยู่ตัวเลขประมาณเนี้ย ซึ่งโดยปกติผมว่าคงไม่มีใคร ใครอยากจะไปตรวจ เอ็น เค cell ตัวเองหรอกเนาะก็ ดูไปว่าไปอยู่ไปแล้วแต่จะป่วยยังไงแบบไหน แต่ท่านเนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่ concern หรือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองมากไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกินการนอนการออกกำลังกาย แม้กระทั่งการ ทานอาหารเสริมท่านประธานท่านทำการบ้านตลอดเพราะว่าท่านต้องเป็นต้นแบบให้เห็นว่าการจะมีอายุยืนต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับก็ต้องเริ่มจากวันนี้ ก็ต้องเริ่มจากวันนี้ โดยปกติ อายุขนาดท่านเนี่ย มันไม่มีเกินกว่าห้าร้อยเนี่ยมันก็มันก็เก่งแล้ว นะครับในปริมาณ เอ็น เค เซลล์นะ แต่ปรากฏว่า ท่านไปตรวจเนี่ย สามพัน กว่าเมื่อวานเราเห็นไหม สามพัน กว่ามันโอ้โห มันไม่น่าเป็นไปได้ในคนอายุขนาดนี้ เลยแล้วไม่รู้จะมีเยอะไปไหน คราวนี้อะไรล่ะที่ที่ทำให้ท่านเป็นอย่างนั้นก็เราก็คงนึกออกนะเราก็คงนึกออกว่าท่านดื่มมา ตลอดยี่สิบปี คราวนี้ก็มาบอกว่า แต่มันไม่จำเป็นจะต้องจะต้องเอ่อเป็นตัวนี้เสมอไปเพราะบริษัทเองก็ ก็มีสินค้าหลายตัว นะมีสินค้าหลายตัวที่สามารถจะทำเรื่องนี้ได้ แต่ให้ย้อนไปฟังตรงนี้ก่อนว่า นอกจากท่านเอาตัวเองไปตรวจ เอ็น เค เซลล์แล้วเนี่ย ท่านยัง ยัง เอาหยงเหิงเนี่ย ไปสถาบันบวรเพื่อทำการวิจัยด้วย วิจัยเพื่ออะไรวิจัยเพื่อให้มันชัดว่า มันช่วยอะไรได้จริงๆไหม ที่ผ่านมาเราอาจจะฟังหมอในรัฐบรรยาย ฟังคนที่ เขาทานแล้วเขาดีขึ้นแล้วเขามาพูดเป็นการแชร์ประสบการณ์ แต่มันก็ยัง เสียวๆใช่ไหม <laughs> ว่าท่านจะพูดได้ไหมแล้วถ้าเขาไม่หายมันจะเป็นยังไง เออ ก็เลยท่านก็เลยพยายามทำเรื่องนี้ให้มันชัด นะชัด ตอนนี้มันมีหลายกระบวนการที่จะสรุปออกมาเป็นเอกสารว่ามันสามารถใช้ในคนได้รักษาอะไรบ้าง แต่ในกระบวนการแรกเนี่ย ในในหลอดทดลองนะ พบว่า มันสามารถ ขจัดเชื้อมะเร็งได้ในหลอดทดลองนะ คือเขาเอาเอาหลอดทดลองมาเอาเอาถ้วยหลอดทดลองมาเสร็จแล้วก็เอาเชื้อมะเร็งใส่เข้าไป แล้วก็เอาสมุนไพรหยงเหิงเราเนี่ยหยอดลงไป ในปริมาณก็มีหลายระดับ แล้วก็ดูว่าหนึ่งอันดับแรกดูก่อนว่ามันฆ่าได้ไหม สองมันฆ่าได้ในปริมาณเท่าไหร่ นะครับท่านก็สรุปไปแล้วว่าในหลอดทดลองเนี่ยประมาณสามสิบซีซีก็คือประมาณประมาณ เกือบเกือบแก้วเราอะที่เราทานแก้วเป๊กเราเนี่ย มันก็จะ เอ่อพอดี ครับฉะนั้น อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เห็นว่า ในเมื่อมันสามารถฆ่าเชื้อมะเร็งได้แสดงว่าถ้าร่างกายเรานะ ถ้าร่างกายเราไม่มีอุปสรรคในเรื่องของของเลือดนะ ไม่มีอุปสรรคในเรื่องของการลำเลียงเลือดไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ย ถ้าเราเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยเรามีโอกาสหาย อันนี้โดยโดยโดยทฤษฎีเฉยๆนะคำว่ามีโอกาสเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ชัดเจนแต่โดยหลอดทดลองเนี่ยมัน มันมันเป็นไปได้ละมันมันสามารถละ ต่อมาในมิติของการ กระตุ้น ตัว เอ็น เค cell ให้ active ท่านก็ทำ ก็ในวิจัยนั้นก็ทำเหมือนกันก็ก็ปรากฏว่าก็ สามารถกระตุ้นได้อีกเหมือนกัน นะในปริมาณที่ใกล้เคียงกับตัวที่กำจัดเชื้อมะเร็งเลยแต่อันนี้คือกระตุ้นในหลอดทดลองอีกเหมือนกัน มันก็จะมีปัจจัยอื่นในร่างกายเรานะครับเช่น ถ้าเราเป็นเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตันมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดเยอะเส้นเลือดไม่แข็งแรงพอการย่อยการดูดซึมของลำไส้ไม่ดีพอ ร่างกาย อ่อนล้าอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะมี factor ว่า อาจจะได้ได้รับยาที่ ไม่ไม่ไม่เต็มโดส ไม่มากเท่าที่ควร อันนี้มันก็จะมีซึ่งซึ่งซึ่ง สุดท้ายผลวิจัยมันก็จะออกมาเป็นตัวสรุปให้ว่า ใน ในผลลัพธ์แบบนี้มันจะมี factor อะไรบ้างที่เป็นตัวแปร พวกเราก็เตรียมเตรียม เตรียมเฮเลยนะเพราะว่า ถ้ามันออกมาจริงเนี่ยโห ขวดหนึ่งเนี่ย หมื่นหนึ่งนี่ยังยังถูกเลย นะถูกยังถูกเลยเพราะว่าปัจจุบันนี่คือโรคชนิดเดียวที่ผู้คน ตายมากที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือมะเร็ง นะครับนั่นก็คือมะเร็ง ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ท่านประธาน ได้พยายาม ทำอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ใช่ใช้เงินน้อยๆนะครับการวิจัยใช้เงินเยอะมากทั้งเงินทั้งเวลาทั้งทีมแพทย์ แล้วเชื่อไหมครับว่าทีมทีมที่ที่มาทำงานวิจัยให้ท่านประธานเนี่ย จากการที่เขาทำ test lab ในห้องในห้องทดลอง เขาไปค้นพบประสิทธิภาพอะไรก็แล้วแต่ตามหลักวิชาการของเขาเนี่ย เขาขอซื้อยาเราเลย นะขอมาสมัครสมาชิกลงโค้ดซื้อยาเราไปทานเลยนี่ระดับคุณหมอทั้งนั้นเลยนะ เขาเห็นอะไร เออแสดงว่าเขาเขาเห็นมากกว่าเราเพราะเขามีความรู้ไง แล้วเขาก็ซื้อไปทานกัน ให้แสดงว่ามันมีคุณค่า ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง ก็ต้องใช้มันให้ให้ให้เป็นประโยชน์ในในช่วง คือผมว่าจังหวะเนี้ยคน น่าจะตระหนักเรื่องของสุขภาพกันค่อนข้างเยอะ นะค่อนข้างเยอะตระหนักแน่ๆแหละ ฉะนั้นเราต้องช่วยกัน ทำความเข้าใจกับเขาว่า ถ้าเรามีภูมิต้านทานที่ดีเนี่ย อะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้ในส่วนในส่วนในส่วนของพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆแต่ถ้าเราไม่ไปปกป้องเอาแต่ปัญหาเฉพาะหน้าเช่น หน้ากากล้างมือ เอ่อป่วยแล้วค่อยไปกินยาเพื่อจะต้านมันอย่างเงี้ย ผมว่าอันนั้นอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ เสี่ยงเกินไป นะเสี่ยงเกินไป ควร ใช้ อะไรก็ตามที่มันดูแลร่างกายอย่างต่อเนื่องผมว่ามันจะดีกว่ามันไม่ต้องไปเสี่ยง การให้รางวัลชีวิตควรจะให้แบบนี้ อ่าถ้าเจอใครที่ทำงานหนักนะครับ ทำงานหนักแล้วก็ มีภาระเยอะ ต้องดูแลครอบครัว แล้วครอบครัวเองก็ยังอ่าบางคนก็ ลูกยังเล็กเมียยังเด็กอะไรอย่างเงี้ย ควรจะไปช่วยคุยเขาว่าเออมันเสี่ยงเกินไปนะถ้าคุณ ถ้าคุณจะจะรอให้มีอาการหรือป่วยก่อนแล้วค่อยไปหาหมอ สู้ดูแลตอนนี้ไว้ดีกว่า ฉะนั้นถ้าเราจะไปเชื่อมโยงกับเขาไลฟ์สดของของของ เวิร์ j c ครั้งที่แล้วที่ผมได้พูดไปผมก็ได้ ได้บอกไปแล้วได้อธิบายไปแล้วว่าการนำเสนอสินค้าต้องนำเสนอยังไง อ่าแล้วก็เริ่มต้นจาก คุณค่าไปสู่คุณประโยชน์นำไปสู่คุณสมบัติอันนั้นถ้าใครยังไม่ได้ไม่ได้ดูก็ลอง